สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาดูปั๊ม ล้างรถ ผมทำไว้เอง ทำไว้ใช้ น่าจะสักประมาณเกือบปีหนึ่งนี่แหละ ครับ เผื่อเพื่อนๆจะเป็นไอเดียเป็นแนวทาง เอาไว้ใช้ พอดีผมซื้อปั๊มพวกปั๊มแรงดันสูงมาใช้ครับ แล้วทีนี้ มันพังเร็ว ปัญหาจุกจิกมันเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูปั๊มผมแล้วกัน ไป นี่ครับ ปั๊มผม ระบบสองมอเตอร์ ตัว ปั๊มพ่นยา ตัวนี้ผมซื้อมาราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นี่แหละ ครับ ดูสภาพ ทีนี้ ทีแรกผมใส่แค่มอเตอร์ตัวนี้ ตัวเดียว แรงดันน้ำที่ได้มันมันไม่แรง ผมก็เลยอัปเกรดใน สองมอเตอร์ ครับ ทีนี้โอเคเลย แรง ฉีดล้างรถได้สบาย มา มาดูสายกัน สายทำไว้ อึ๊บอึ๊บ ข้อดี ข้อดีที่ทำก็คือสาย ปั๊มที่เขาแถมมากับไอตัว ล้างรถนะครับ สายมันสั้น เราต้องย้ายปั๊มบ่อย นะครับ เนี่ยสบายเลย สิบกว่าเมตร มา ดูความแรงของมันกัน เสียงเงียบเลยนะครับ พอดี เดี๋ยวรอ ปั๊มไล่ลมแป๊บหนึ่ง ผมปรับไว้ที่ เห็นไหมครับ สามบาร์ มาผมจะล้างรถให้ดู จบไปแล้วนะครับ สำหรับ รีวิวปั๊ม ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจ เอาไปทำตามก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าใส่มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ตัวเล็ก ถ้าเป็นมอเตอร์ตัวเล็ก แนะนำให้ใส่สองตัว หรือว่า ถ้าจะใช้มอเตอร์จริงๆ ก็ให้ใช้เป็น อย่างน้อยๆต้องมีหนึ่งแรงอะครับหนึ่งแรงถึงแรงครึ่ง ถึงจะฉุดไหวเพื่อน สนใจ ก็ทัก inbox เข้ามาถามได้นะครับ ใต้คลิปเลย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย